ผมว่าตอนนี้ก็ใกล้เกินมาแล้วครับ เป็นคนของผม
Rabbit Shopping เพื่อนซี 24 ชั่วโมง
นั่งก่อนสิ เดี๋ยวผมทำแผลให้
โอ้ คุณพีมครับ ครับ คุณพีมครับ ผมว่าตรงนั้นไม่มีแผลนะครับ และอีกอย่างนะ ผมว่าตอนนี้ก็ใกล้เกินมาแล้วครับ
แล้วทำไมผมจะอยู่ใกล้คุณไม่ได้ ในเมื่อคุณเป็นบอดี้การ์ดผม คุณก็ต้องอยู่ใกล้ผมสิ
ใช่ใช่ฮะ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่า ผมต้องปกป้องตัวผมเองจากคุณมากกว่านะคุณพีม
โอ้ ผมเบื่อจะเล่นเกมนี้กับคุณแล้วนะ คุณทัน คุณยอมแพ้มันเถอะ คุณมาอยู่กับผม เป็นคนของผม
คอยดูแลผม คือ ดูแลเรื่องความปลอดภัยของคุณพีมเนี่ยก็ส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่า ถ้าจะให้ดูแลเรื่องอื่นเนี่ย ไม่ได้อยู่ใน job description ครับ
คุณก็รู้คุณหนีผมไม่พ้นหรอก
ผมไม่เข้าใจครับคุณพีม งานนี้คุณใช้ใครทำก็ได้ แต่ทำไมต้องเป็นผม
ก็มันไม่อยากรู้ ก็มันไม่อยากรักชีวิตต้องมาเปลี่ยนไป เพราะรักเธอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้าห์อู๋ออฟโรดครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครั
ยาวๆยาวๆไปถึงเช้าวันพรุ่งนี้เลย
อ่า มอเตอร์ไซค์เยอะมากเลยนะครับเนี่ยวันเนี้ย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับ
เพราะว่า ทุกคน
อ่ะ อยากได้ยินเราพูดถึงเรื่องเมื่อกี้สักหน่อยไหมครับ
เฮ้ย
เอ้ย
โอ้ย
เมื่อกี้อะไรนะเมื่อกี้อะไรนะวิกคงวิกเก็ตอะไรนะ
อุ้ย เมื่อกี้ก็เป็นผลพวงของปีนี้ครับเพราะว่าจริงๆปีนี้เราก็มีโอกาสได้แสดงซีรีส์เหมือนกัน
ใช่
ใครดูแล้วบ้างครับ Century of Love ครับ
อ่า
เสียงซีรีส์ดีกันทั้งนั้นเลย
เอครับ
เพราะอะไร เพราะว่าเสียงกรี๊ดนี้ก็คือกรี๊ดเผื่อแฟนๆที่อยู่ต่างประเทศด้วยถูกต้องไหมคะ
อ่า
เดี๋ยวต้องเผื่อเหรอเขาเพิ่งไปมาไม่ใช่เหรอ
มีอีกหลายประเทศเลยครับพี่
นี่ไง
อ่
บอยที่ต้องไป
อยาก
า
อีก
เอาให้เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะกระแสตอบรับไม่ได้ดังแค่ในประเทศอ่ะ
ยังไงยังไงเล่าให้ฟังหน่อยไปประเทศไหนมามั่ง
ก็ช่วงที่ผ่านมาครับก็เริ่มตั้งแต่เดือนที่แล้วครับพี่อุ้มก็
ค่ะ
ครับ
เราได้มีโอกาสได้ออกแบบเดินทางไปแฟนมีตที่ต่างประเทศก็ได้แบบเริ่มต้นที่เมืองแบบมาเก๊ามาเก๊าฮ่องกงแล้วก็ได้ไปอีกหลายๆเมืองเลยครับพี่บอย
ครับได้ไปแบบทั้งกัมพูชานะครับผมแล้วก็ที่เพิ่งไปมาเลยก็คือชิงเต่าครับแต่ว่าเดี๋ยวก็จะมีไปเกาหลีเวียดนามอีกครับ
ใช่ครับ อ่า
อ้าวล่ะ อ้าวล่ะแฟนๆเป็นไงให้การตอบรับดี
ใช่ครับปีนี้แบบคนที่แบบว่าคนเขาอินกับซาลีเยอะมาก
ใช่ครับ
เราก็ดีใจครับแต่ว่าอันนี้พร้อมไปสู่เรื่องต่อไปหรือยังนะครับ
นี่ป้ายยาแล้วค่ะ
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ เมื่อกี้เท่าที่เห็นเมื่อกี้
ครับ
คุณเป็นบอดี้การ์ดเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับแต่ทำไมเจ้านายคุณรู้คุณหนักมากเลย
ก็ เขาคงน่ารักมั้งครับ
น่า
ตัวผมเองก็คงต้องการคนที่มาเติมเต็มแล้วก็รักผมจริงๆแล้วกัน
คือยังไงอ่ะมันคือเรื่องต่อไปเหรอ
ครับก็เรื่องต่อไปนะครับจะได้ปกป้องเขาทั้งในหน้าที่และชีวิตเลย
นี่สารภาพเลยนะว่าสองคนนี้นะเป็นคนที่ทำให้พี่อุ้มเข้าใจที่สุดกับคำว่าฟินหมอนขาดอ่ะ
<laughs>
มันอย่างนั้นจริงๆเรื่องต่อไปที่คุณผู้ชมจะได้ฟินหมอนขาดเนี่ยเขาชื่อเรื่องว่าอะไรคะ
The Wicked Game นี่
เสียดายนะครับ ไม่น่ามีปืนเลยนะครับ
วันนี้ไม่มีปืนเนาะ
ไม่มีปืนครับพี่บอย
ปืนพี่แจมไปไหนแล้ว เป็นไมค์แทนแล้วกันไมค์เป็นไมค์แทน
ครับก็เป็นเรื่องใหม่ของพวกเราสองคนเองครับ The Wicked Game นะครับผมก็จะทางช่องวัน31ปีหน้า 2025
ครับ
ได้เห็นแน่นอนนะครับผม
ครับฝากติดตามทางช่องวัน 31 ด้วยนะคร
คัร
บ
ครับผมต้าห์อู๋ออฟโรดครับขอบคุณ
ับ
สวัสดี
ครับ
ขอบคุณนะครั
ครับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ
ลูกค้าเข้าได้นะ
เออ นี่